ครับวันนี้อาจจะลงดึกนิดนึงสำหรับผมสายซูชิสายกิน ทั้งชอบทำทั้งชอบกิน แต่จะชอบเป็นซูชิมากกว่านะครับ ตัวซาซิมิจะไม่เน้นเท่าไหร่ การกินซูชินี่ถามว่าบางคนอาจจะมองเหมือนผมกินมุมมาม แต่จริงๆก็มุมมามนะครับ มันอร่อยนะครับ กินก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ การกินซูชิซาซิมิ กระแสการกินนี่มันหลากหลายนะครับ หลักๆก็จะเป็นปลาแซลมอนนะครับ พวกไข่แซลมอนปลาไหลญี่ปุ่นนะครับ อย่างผมกินวันนี้ผมจะเน้นทำกุงกังกิน เพราะว่าเป็นคนชอบกินซูชิคำแรกที่ผมกินเข้าไปเป็นไข่หอยเม่นนะครับ ไข่หอยเม่นมาจากญี่ปุ่นนะครับ และนี่ก็เป็นหอย oyster นะครับ oyster ของญี่ปุ่นเหมือนกันฮอกไกโด อร่อยมากครับ วัตถุดิบหลักๆ อยู่นี้ที่ผมกินทั้งหมดนี้จริงๆก็อยู่ในบุฟเฟ่ต์หัวละพันหก พันหกลดเหลือพันเดียว ยกเว้นอูนิฮะที่ไม่มีเนี่ย อยากกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ทั้งอารุอิและก็ไฮโซ คือความอร่อยของมันอยู่ที่การที่เราเสิร์ฟอาหารเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ข้าวน้อยๆถ้าเป็นซูชิอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยผมก็กินอยู่เรื่อยๆนะ ชอบทำชอบกินชอบลองดู อร่อยก็คิดเมนูขึ้นมาใหม่ให้คุณลูกค้า อันนี้ก็เอาหอยปีกนกญี่ปุ่นนะครับ มาซอย แล้วก็ทำเป็นกุงกัง อันนี้เขาเรียกว่ากุงกังนะครับ อร่อย ก็ว่างๆก็เรียนเชิญครับ ทั้งไฮโซและอารุอิของเรา